แค่เด็กวัดจบป .หก เนี่ยนะ จะไปทำอะไรให้เราเก่งขึ้น โอ้โหเก่งจังวะนี่แม่งวัดไหนวะเนี่ย
วัดวชิรธรรมาวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิตธรรมะเดย์ หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย บริษัทสวัสดิ์อุดมคอนสตรักชั่นจำกัด บริษัทสวัสดิ์อุดมเอนจิเนียริ่งระยองจำกัด ผลิตภัณฑ์เซ็นทรัลแอร์
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ปกติเดินแต่ red carpet โอ้ยตาต้า มานั่งทำอะไรตรงนี้ ร้อนจะตาย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำไมไปนั่งในห้องแอร์ นี่อินกับคินก็มาเขาด้วยเหรอ
เออ เออ โอ้ยพี่พลร้อนอะไรล่ะลมเย็นดีจะตายนี่หมวกปลิวเลย อีกอย่างนะมีพี่ดีนานอยู่ใกล้ๆอ่ะการบ้านอ่ะง่ายขึ้นเยอะเลย
ง่ายขึ้น ถามจริง ง่ายขึ้น
ก็ก็ก็ใช่ก็ก็ก็
ช่างเหอะช่างเหอะ ไม่พูดละ ร้อน เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า ไปละ เก่งขึ้น แค่เด็กวัดจบป .หก เนี่ยนะ จะไปทำอะไรให้เราเก่งขึ้น ตาต้าบ้าไปแล้วปะเนี่ย
พี่ดีนานอย่าไปสนใจพี่พลแกเลยนะแกก็เป็นแบบนี้แหละ มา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 ช่วยหนูข้อนี้หน่อย ใกล้จบแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ สนใจ
เจ๊
ว่าไงคะ
หาอะไรเย็นๆกินน่ะ อากาศโคตรร้อนเลยเจ๊
คุณชอบประเภทไหนคะ
ผมเหรอ
น้ำแดง น้ำเขียว
เออ มีพันหนึ่งอะ เอาอะไรก็ได้
โอเค
มีน้ำอะไรบ้างครับ
มีน้ำอัดลม
น้ำอัดลมไม่เอา จะชอบน้ำลมอัด
น้ำลมอัดใช่ไหม
ใช่
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะอัดให้เต็มที่ นี่ค่ะไร้น้ำตาล
เออผมชอบกินน้ำตาล
อันนี้
ผมขอเปลี่ยนเป็นน้ำแดงแทนแล้วกัน
โอเค น้ำแดงนี่ค่ะ
เอออันนี้มันมีเยลลี่ผมไม่ชอบเปลี่ยนเป็นน้ำส้มแทนแล้วกัน
อ้าว น้ำส้มอยู่นี่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายไม่เอาแล้วเห็นสีส้มมันแบบ
ไม่เอาแล้วนะ เอาอย่างนี้
เจือจางเหลือเกินผมขอเป็นน้ำเปร่าแทนแล้วกัน
เอาอย่างนี้ น้ำเปร่านี่แหละค่ะ
สรุปพันหนึ่ง
โอเค
ได้ขวดเดียว
เอ่อ น้ำเปร่านี้ทางวัดเรามีบริการค่ะ ฟรีค่ะ
ฟรี
ค่ะ
ฟรี
ใช่
เจ้าว่าที่นี่ใจดีเนาะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เขาบริการประทับใจ
อืม โอ้ยไม่เอาแล้วเจ๊
ทำไมอะ
งั้นกินฟรีแล้วกัน
ใช่ โอเค เฮ้ยเด็กสมัยนี้มันเป็นยังไงหนอ ถึงไม่รู้จักคุณค่าของเงิน แทนที่จะเอาเงินนั้นมาช่วยการสร้างบุญสร้างกุศล จะได้ไม่ต้องเอาเงินนั้นไปใช้อย่างไร้ค่าสุรุ่ยสุร่าย มาช่วยกันสร้างโบสถ์น่าจะดีกว่าเนาะ
ป้าป้า
อ้าวพี่นาน
สวัสดีครับ
มีอะไรมา
นี่เลยครับมะละกอที่เราปลูกเองจากหลังวัด
โอ้โหนี่แหละพอดีเลยเดี๋ยวป้าตำส้มตำให้กิน
ครับ ครับครับป้ารู้ไหมครับว่ามะละกอเนี่ยจากการวิจัยเนี่ยมะละกอพบว่า
มะละกอมีสารไลโคปีนที่จะช่วยในการต้านทานมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก จึงควรทานให้มากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่าเมล็ดมะละกอเนี่ยยังสามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วย จึงมีการนำเม็ดมะละกอเนี่ยไปสกัดเพื่อเป็นยาบรรเทาอาการมะเร็งนั่นเอง
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังช่วยบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ แก้ท้องผูก และที่สำคัญช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ
ดีดีดีเดี๋ยวป้าตำให้กิน
ป้าแต๋วมีฟักทองด้วยครับ
โอ้ยดีจังเลยป้าแต๋วอยากทำขนมพอดีเลย
ขอบคุณนะคะพวกป้าป้ายังไงพวกเราขอไปรอที่โต๊ะนะคะ
อ่าโอเคนะทุกๆคนรอก่อนนะพระอาจารย์บอกมาที่นี่จะต้องอิ่มนะคะเดี๋ยวป้าทำกับข้าวให้กินรอก่อนนะ รอนะคะเดี๋ยวตำส้มตำอร่อยอร่อยให้กิน
ค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทุกคน ไปหิวแล้วใช่ไหม
ฮัลโหลอะไรแม่
พลทำไมพลไม่ส่งงานอาจารย์ล่ะลูก อาจารย์โทรมาหาแม่เนี่ยว่าพลขาดเรียนอีกแล้วอะแล้วก็ขาดส่งงานด้วย จนจะสอบตกแล้วนะพลทำไมถึงทำแบบนี้ ถ้าเทอมนี้สอบตกเนี่ยแม่จะตัดค่าขนมเลยนะหนึ่งสัปดาห์ พลเข้าใจที่แม่พูดไหม
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
บรรยากาศดีดี กิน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 
พี่พลไม่กินข้าวด้วยกันหรอทำไมทำหน้าเครียดเลย
กินกินกิน โอ้ ว่าไงครับ ขอบคุณมากมาก ใครจะกินก่อน ขอบคุณนะคะ ไปไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
ต้า พี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
มีอะไรพี่ หนูหิวมันจะกินเนี่ย
พี่ทนโดนแม่ดุมา เพราะว่าอาจารย์พี่อะโทรไปฟ้องแม่ว่าพี่ไม่ส่งงานเยอะมาก ทีนี้ ตาตาช่วยทำการบ้านให้พี่หน่อยได้ปะ นิดเดียว
หนูเนี่ยนะ
ใช่
หนูอยู่มัธยมเองนะพี่ของพี่อ่ะมันเด็กมหาลัยหนูช่วยพี่ไม่ไหวหรอก
ตาตาช่วยพี่หน่อยดินิดเดียว นะ ขอร้อง
หนูนึกออกแล้ว หนูรู้ว่ามีคนหนึ่งที่สามารถช่วยพี่ได้
กินเนี่ยนะ
อืม คนนี้
ไหน
นี้ นี้
เนี่ยนะ
อืม
เด็กวัดเนี่ยนะ เด็กวัดจะไปรู้ความรู้เอ็กซ์เพิร์ตระดับมหาวิทยาลัยของพี่ได้ยังไง เด็กวัดจะมาช่วยพี่เหรอ
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าช่วยได้หรือไม่ได้ อืม พี่ดีนาน ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ได้เลย
สู้ๆนะทุกคน
มัวแต่คุยอยู่ได้เดี๋ยวก็ทำงานส่งไม่ทันหรอกรู้จริงเปล่าไม่รู้
พี่พล
Okay, let's get started. I want to see what you guys have right now. That's, what is this? Quiet please, okay. Yep. Fried rice, I think that. Nice, that's really good. Okay. Keep doing, keep doing. Good job. Hey, how are you? Can you see? Focus. Okay. All right. Okay, so just continue doing what you're doing. You guys are doing great. So, hey, focus. Yes, pick up the pencil, keep doing the work. Okay? You have to behave a little bit when you come to temple because temple is a place where you have to be quiet, and thirty minutes meditate before you do anything is better than just, you know, just go straight to do it. So, เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
Okay.
โอเค ถ้ามีคำถามก็ถามได้นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำความสะอาดกุฏิก่อน
ตามสบายค่ะ
โอ้โหเก่งจังวะ นี่แม่งวัดไหนวะเนี่ย
เป็นไงล่ะพี่พลเด็กวัดที่พี่ว่า
ตาต้า ทำไมเด็กวัดดีนานมันเรียนเก่งจังเลยอ่ะ มันไม่ได้เรียนหนังสือไม่ใช่หรอ
นี่พี่พลพี่อะต้องเลิกมองคนอื่นจากภายนอกได้แล้วนะ พี่ดีนานอะถึงเขาจะเรียนไม่จบ แต่เขาก็มีความพยายาม เขาขยัน เขาอะอ่านหนังสือเยอะมากเลยนะพี่ ทุกครั้งที่เขาว่างอะก็จะชอบไปแอบฟังสามเณรเรียนตลอด ไหนจะหาความรู้เพิ่มเติมอีก เขาถึงเก่งไงล่ะ
อื
แล้วรู้สึกว่าตอนนี้นะ
ม
เขาจะเรียนจบม หก กศนแล้ว พระอาจารย์อะกำลังจะให้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เป็นไง
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ พี่คิดว่าเขาจะโง่ซะอีก แต่กลับกลายเป็นว่าพี่อ่ะที่มีโอกาสเรียน แต่กลับไม่เรียน
ถูกแล้วพี่ คราวหลังอ่ะ พี่ก็อย่าดูถูกใครเขาอีกล่ะ
ครับผม
ใช่ครับพี่พลคนทุกคนเท่าเทียมกัน
พี่ดีนาน วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อาทิตย์หน้าเจอกันนะ จะได้เอาการบ้านมาให้พี่ช่วย
ได้เลย เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณพี่นามากครับ พี่นาทำให้ผมรู้ว่าเมื่อเรามีโอกาสได้เรียนเราต้องตั้งใจเรียนครับ
ครับผม
เฮ้ย เด็กวัด ขอบใจมากนะ เอางานไปส่งมาแล้ว อาจารย์บอกว่า very good มากเลย ขอโทษทีที่แบบเคยสบประมาทไป
ไม่เป็นไร
ขออนุโมทนาสาธุกับสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่ท่านรับชมและรับฟังละครธรรมะที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นั้น ก็จะทำให้เห็นว่าการที่เราเลือกคบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาเราไปหาผล ผลในที่นี้คือความดี เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงตั้งอยู่ในความดี และที่สุดแล้วเมื่อเราประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีๆตามมา เราก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่สำคัญที่สุดจงอย่าไปดูถูกใคร เพราะความเป็นบัณฑิตนั้นไม่ได้อยู่ที่เอกสารหรือว่าวุฒิเรื่องของความรู้ แต่บัณฑิตนั้นอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ ใครที่ปฏิบัติดีกับเราก็ถือว่าคนนั้นเป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน ขออำนวยพร
จะเก่งขึ้นได้ยังไง เด็กวัดเนี่ยนะ จบแค่ป .หก จะมาทำอะไรเก่งขึ้น
เดี๋ยวมันวนมันวนเอาทิ้งมันวน
นี่เลยครับมะละกอที่เราได้จากหลังวัด ครับผมป้ารู้ไหมครับว่าจากการวิจัยเนี่ย
เดี๋ยวครูก๊อปปี้